สวัสดีค่ะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ เราจะมาทำรายการขายสดนะคะ จะเข้ามาในเมนูที่ขายสด ใบกำกับภาษี slash ใบส่งของ และ slash ใบเสร็จรับเงินค่ะ กดเพิ่มนะคะ ในรายการระบุว่าวันที่ เจ็ด มกราคม ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัท ซี พี เอฟ ไทย จำกัดมหาชน คือโน้ตบุ๊กเดลจำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท พร้อมให้บริการติดตั้ง Windows ทั้งสองเครื่องในราคาเครื่องละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินค่าบริการ สองพัน บาท ลูกค้าชำระเป็นเช็คธนาคารกรุงเทพสาขาห้วยขวาง เลขที่เช็ค สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ลงวันที่ แปด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเราก็จะส่งไฟล์ใบกำกับภาษีให้ลูกค้านะคะ อ่า เริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเลขที่เอกสารนะคะ ให้รันตามระบบได้เลย เลือกวันที่ เจ็ด ลูกค้าเป็น ซี พี เอฟ ไทยนะคะ เดือนที่ใช้ภาษีคือเดือนที่ขายสินค้านะคะ ต่อไปภาษีเป็นแยกออกจากสินค้า และต่อไปนะคะจะเป็นเลือกรายการคือโน้ตบุ๊กเดลนะคะ ขายจำนวน สอง เครื่องในราคาเครื่องละ สามเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ และให้บริการลง Windows นะคะ สอง เครื่อง ในราคาเครื่องละ หนึ่งพัน บาท รายการนี้นะคะจะมีค่าบริการซึ่งมี withholding tax สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นยอดขายที่ลูกค้าต้องชำระจะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทค่ะ จากนั้นเราต้องมาทำการเพิ่มเช็คนะคะ ให้กดมาที่เลือกเช็คค่ะ จากนั้นกดเพิ่มนะคะ เลขที่เช็คนะคะจะเป็น สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ค่ะ วันที่ทำรายการนะคะ เป็นวันที่ เจ็ด ค่ะ วันที่รับเป็นวันที่ เจ็ด นะคะ ส่วนวันที่หน้าเช็คระบุว่าเป็นวันที่ แปด ค่ะ ผู้จ่ายนะคะจะเป็นบริษัท ซี พี เอฟ ไทยนะคะ เป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ สาขาห้วยขวาง จำนวนเงิน แปด แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ค่ะ จากนั้นให้ทำการกดบันทึกนะคะ และกดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดบันทึกอีกครั้งค่ะ เราจะได้รายการนะคะ ขายสดนะคะ ถ้าเราต้องการพิมพ์เอกสารส่งให้ลูกค้านะคะ ให้กดที่พิมพ์ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราจะต้องการส่งให้กับลูกค้าพร้อมส่งสินค้านะคะ จะเป็นใบกำกับ slash ใบเสร็จ slash ใบส่งของนะคะ จำนวนเงินตามนี้เลยค่ะ